สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับทับหลังค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันว่าทับหลังที่ทั้งสวยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในชิ้นเดียว อยู่ที่ไหนกันแน่ในประเทศไทยใช่ที่ทุกคนคิดกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ แล้วใครที่ยังไม่รู้จักนะคะว่าทับหลังคืออะไร เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับทับหลังนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่รู้แล้วว่าทับหลังคืออะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าทับหลังคืออะไรไปกันเลย ค่ะ ทับหลังนะคะก็คือแผ่นหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราจะพบเจอทับหลังเนี่ยอออยู่ข้างล่างหน้าบันทุกคนก็ ถ้าใครไม่รู้จักทับหลังเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าหน้าบันคืออะไรนะคะ หน้าบันก็คือ เป็นสามเหลี่ยมหรือที่เราเรียกว่าหน้าจั่วค่ะ หน้าจั่ว อันนี้เราจะพบสิ่งนี้นะคะสองสิ่งเนี่ย อยู่ที่ซุ้มทางเข้าเทวสถานหรือว่าทางเข้าปราสาทนั่นเองค่ะ ก็คือทับหลังจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ หน้าจั่วก็จะทับทับหลังไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ทับหลังนะคะก็จะเป็นประติมากรรมศิลปะที่ไว้แสดงว่าเอ่อปราสาทปราสาทเนี่ยเขานับถือเทพเจ้าองค์ไหนเขาสร้างขึ้นเพื่อเทพเจ้าองค์ไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำให้รู้ว่าอ๋อตรงนี้นับถือพระศิวะนะ ตรงนี้นับถือพระอิศวรนะ ตรงนี้นับถือพระนารายณ์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับทับหลังนะคะ
ค่ะสำหรับทับหลังชิ้นที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีชื่อว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะอยู่ที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ โดยทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยก็คือเป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะของประเทศไทยค่ะ ก็คือมีช่วงหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าถูกโจรกรรมไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสาม ในช่วงสงครามเวียดนามนะคะ และ ทับหลังชิ้นนี้นะคะ ก็ยังไปจัดแสดงอยู่ที่สถาบันชิคาโกของประเทศสหรัฐนั่นเองค่ะ แต่แบบคนไทยนะคะก็ไปเห็นแบบเฮ้ยเธอสหรัฐเนี่ยมันของไทยแลนด์นะเว้ยเนี่ยมันต้องกลับมาอยู่ที่ประเทศฉันสิเธอจะเอามาโชว์ที่ สถาบันเธอได้ยังไงเนี่ยมันต้องอยู่ที่ไทย ก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ทับหลังชิ้นนี้นะคะ ก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ก็คือมันมีสตอรี่นั่นเองนะคะ ทับหลังชิ้นนี้ ขนาดหนูนะคะ เกิดไม่ทันหนูก็ยังรู้เลยค่ะว่า เฮ้ยมันมีข่าวข่าวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ ทับหลังชิ้นนี้กันเลยว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ในทับหลังชิ้นนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีพระนารายณ์นะคะ บรรทมตะแคงขวาเหนือพญาอนันตนาคราชนะคะ ซึ่งทอดตัวอยู่เหนือมังกรอีกต่อหนึ่งนะคะ ท่ามกลางเกษียรสมุทรค่ะ มีก้านวัวผุดขึ้นมาจากนาภีของพระองค์นะคะ และก็มีพระพรหมค่ะ ประทับอยู่เหนือดอกบัวนั้นด้วยนะคะ ตรงข้างบนนะคะ แล้วก็มีพระนารายณ์นะคะ ทรงถือคทาสังและจักรไว้ในพระหัตถ์หน้าซ้าย พระหัตถ์หลังซ้าย แล้วก็พระหัตถ์หลังด้านขวาตามลำดับนั่นเองค่ะ ส่วนพระหัตถ์หน้าขวารอบพระเศียรของพระองค์นะคะ ก็จะเป็นทรงมงกุฎรูปกลวยกระพลทนนะคะ กองสอและทรงจีบผ้าเป็นริ้วนะคะ มีชายผ้ารูปปลาซ้อนกันอยู่สองชั้นนะคะ ด้านหน้าก็จะคาดด้วยสายรัดพระองค์นะคะ มีอุบะขนาดสั้นห้อยประดับนะคะ แล้วก็มีพระลักษมีนะคะ ซึ่งเป็นพระชายาหรือเป็นเมียของพระองค์ประทับอยู่ปลายเท้าพระองค์นั่นเองค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าทับหลังชิ้นนี้สวยเหมือนกันค่ะ สวยมากด้วย แต่ถ้าแล้วถ้าเราถามว่าสวยแล้วดังเนี่ยจริงไหม อันนี้จริงค่ะ เพราะว่ามันมีสตอรี่นะคะ ทุกคนในประเทศไทยอาจจะได้ยินข่าวเรื่องนี้กันเป็นที่ถกเถียงกันมานานมาก ไปอยู่ที่สหรัฐกลับมาที่ไทยแล้ว อ้อ ปราสาทเขาก็ใหญ่ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่อาจจะเป็น the best สวยแล้วก็สมบูรณ์ แต่เรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะ ก็คือมันจะมีรอยแตกหักแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเหมือนมันหายไปมันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยทำให้หนูสรุปได้ว่าสวยจริงดังจริงแต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สองที่นำมาเปรียบเทียบกันเลยค่ะค่ะ สำหรับชิ้นที่สองนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าทับหลังศิวนาฏราชนะคะ อยู่ที่ปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ค่ะ รายละเอียดที่เรามองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะมีพระศิวะนะคะ ร่ายรำท่าสงบนะคะ อยู่ตรงกลางของทับหลังเลย ก็คือพระศิวะเนี่ยร่ายรำอยู่บนหงส์ หงส์เนี่ยก็จะเท่ากับสวรรค์นั่นเองค่ะ หรือว่าเขาไกรลาสที่เป็นบ้านของพระองค์นะคะ ค่ะ แล้วก็เรามองลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีจากทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพระอุมานะคะ เป็นเมียของพระองค์ แล้วก็พระวิษณุ พระพรหม แล้วก็พระพิฆเนศที่เป็นลูกของพระศิวะนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดนึงนะคะ ก็คือมีความเชื่อความเชื่อหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าพระศิวะเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนโลก เหมือนโลกจะสงบสุขหรือไม่สงบสุขเนี่ยขึ้นอยู่กับพระองค์เลยค่ะ ก็คือพระองค์นะคะเป็นเทพนะคะที่ชอบการร่ายรำมากชอบดนตรีอะไรประมาณนี้ค่ะ วันไหนที่พระองค์ร่ายรำในท่าสงบสุขก็คือท่าที่เราเห็นบนทับหลังชิ้นนี้นะคะ โลกของเราเนี่ยก็จะสงบสุข โอ้ชีวิตนี้มันช่างดีซะเหลือเกิน โลกนี้มันแบบสงบสุขมาก แต่ถ้าวันไหนพระองค์อินกับดนตรีเกินไปแบบโอ้ดนตรีนี้มันช่างเร่าร้อนมันช่างมีจังหวะที่น่าจะกระโดดมากเลยถ้าพระองค์ยกขาพระองค์ขึ้นสูงๆเนี่ย โลกของเราก็จะแบบ มีความวุ่นวายค่ะก็เหมือนพระองค์ย่ำโลกอะค่ะ เหมือนพระองค์อยู่บนโลกพระองค์ก็เต้นเต้นเต้นเนี่ยโลกของเรามันก็จะพุบพุบพุบมันก็จะเกิดความวุ่นวายนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ค่ะไม่เว่นเว้อไปไกลแล้วค่ะเอ่อถ้าถามว่า สวยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ไหนในความรู้สึกหนูนะคะทั้งสองชิ้นก็คือที่ เขาพนมรุ้งแล้วก็ที่ศรีขอรภูมิเนี่ยสวยทั้งสองอันค่ะแต่มันสวยแตกต่างกันนะคะก็คือในความรู้สึกหนูหนูให้ศิวะนาฏราชนะคะสวยแล้วก็สมบูรณ์เพราะว่าเราถามว่าสวยแล้วก็สมบูรณ์ในชิ้นเดียวเนี่ยอยู่ที่ไหนก็คือต้องบอกเลยค่ะว่าอยู่ที่นี่แน่นอนเพราะว่า ของพระนารายณ์อะค่ะ นารายณ์บรรทมศิลป์นะคะ มันสวยแต่มันไม่สมบูรณ์มันมีรอยแตกมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะแต่อันนี้แบบสวยด้วยแล้วก็สมบูรณ์ด้วยอยู่ในชิ้นเดียวมันเป็นแบบ สถาปัตยกรรมที่สวยงามมากค่ะหนูก็เลยให้ที่นี่
ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์นะคะ ทั้งสองท่านนะคะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับทับหลังทั้งสองอันนี้ แล้วก็เอ่อ เขาจะมองว่าอันไหนสวยที่สุดสมบูรณ์ที่สุด เดี๋ยวเราจะไปฟังทั้งสองท่านเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ หนูขอสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ
ครับ
ก็คือในฐานะอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ อาจารย์จะดูได้ยังไงคะว่าทับหลังที่สวยที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดดูยังไงอะค่ะ
ที่จริงไม่มีหลักตายตัวนะครับ แต่ว่าที่เขาพูดถึงกันเนี่ยศิลปะศิลปกรรมสองยุคที่เขายกย่องว่าสวย ก็คือเป็น ยุคบาปวนกับยุคนครวัดนะครับ พอมาถึงยุคบายนเนี่ยมันเหมือนกับว่าความละเอียดมันลดลง คราวนี้ ทับหลังทั้งสองชิ้นเนี่ย ชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ในยุคบาปวน นะครับ ก็จะสวยแบบหนึ่ง จะเน้นว่ามีประธานเป็นหลัก แล้วก็จะมีองค์ประกอบมาประดับ ส่วนยุคนครวัดก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเขาจะไม่เน้นภาพประธานครับ ก็จะเน้นแบบมีรายละเอียดที่จะเล่าเรื่องอยู่ทั่วไปหมดทั้งทับหลัง เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าสองชิ้นเนี้ยสวยกันคนละแบบนะครับ ชิ้นหนึ่งเน้นประธาน อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมีรายละเอียดเยอะ คราวนี้ ถ้าเทียบเฉพาะสองชิ้นนี้เลยเนี่ย ผมว่าที่ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยชำรุด นะครับ มีรอยแตก ถ้ามาเทียบกับที่ปราสาทสิขรภูมิ ซึ่งมีอยู่หลายชิ้นทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านหลังนะครับ แต่ว่าทุกชิ้นเนี่ยจะค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นงานชิ้นเอกชิ้นหนึ่งเลยแหละสำหรับ ยุคนครวัด สำหรับยุคนครวัดนะ ถ้ามองแบบนี้ถือว่าปราสาทศรีขอรภูมิน่าจะเด่นกว่า
ค่ะ หนูขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทับหลังนะคะ การดูทับหลังอะค่ะสำหรับอาจารย์นะคะระหว่างทับหลังที่อยู่ศรีขอรภูมิแล้วก็ทับหลังที่อยู่ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งอาจารย์มีความรู้สึกว่าอันไหนเป็นทับหลังที่สมบูรณ์ที่สุดคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนะสมสมบูรณ์นี่คือ มองมองในสายตาของผมหรือมองคนทั่วไปหรือว่าคนที่มีความรู้อยู่บ้างอะไรอย่างนี้
ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์
สมบูรณ์คือยังไงครับ
ก็คือ ทั้งหมดเลยค่ะในสายตาของคนทั่วไปหรือว่าถ้าเรามองจากสายตาทั่วไปเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าที่ศรีขอรภูมิ จะสมบูรณ์กว่า
ครับครับด้วยด้วยการจัดองค์ประกอบของ ของสี่ขอรภูมิมันก็ ยังไงเดี๋ยวอันนี้ผม แทนมุมผมแล้วกันก็คือเป็นคนที่พอมีความรู้ประวัติศาสตร์อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็จะแกนผมก็คิดว่ามันก็จะแบบดูอลังการกว่าเพราะว่าอย่าง มาจุดสนใจของภาพพระศิวะนาฏราชมันก็อยู่ตรงกลางไงครับแล้วก็มันออกไปซ้ายขวามันก็เป็น pattern มาตรฐาน สมสมมาตรของความงามครับก็คือซ้ายขวาเท่ากันแล้วต้องคนที่เด่นก็อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วองค์ประกอบก็เยอะ แต่ว่าถ้าถ้าทับหลังไอ้นารายณ์พรหมศิลป์ มันสวยอีกแบบนึงมันสวยแบบว่ามัน ตัวนารายณ์พรหมศิลป์ออกอยู่ทางเหมือนลูกสลับอยู่ทางข้างนึงครับคือมันไม่มันไม่สมมาตรอ่ะมันก็ทำให้ไม่น่าเบื่อ นึกออกไหม
ค่ะ
อ่าเพราะอ่าศิวะนาฏราชมันมองสมบูรณ์สวยแบบมันสวยมันสวยเลยเพราะว่า มองปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะดุดเพราะว่า มันสวยแบบสมมาตรอยู่แล้วอะครับคือมันก็สวยจริงๆแหละแล้วมันก็ถูกถูกถูกวาง วาง pattern ให้สมมาตรซ้ายขวาเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันนารายณ์มันตัวองค์นารายณ์จะเอียงไปอยู่ทางไหนฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมากกว่าแต่มันก็ทำให้ไม่น่าเบื่อ ครับมันก็มองได้สองอย่าง
ค่ะแล้ว แล้วอาจารย์คิดแล้วคิดว่าเออ ทับหลังที่สวยที่สุดเนี่ยได้อยู่ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งไหมคะ
ครับ ก็ ที่สวยที่สุดเหรอ ก็ทั้งสองอันก็สวยมากทั้งคู่แต่ถ้ามองทั่วไปก็ศิวะนาฏราชก็น่าจะสวยกว่าแหละครับถ้าจะเอาแบบทั่วไปอะนะโอ้โหรถเอียงเลย
ค่ะ ค่ะ นอกจากข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นะคะที่ได้ฟังกันจบไปแล้วนะคะ หนูก็ยังมีแบบสอบถามที่ไปสอบถาม ผู้คนภายนอกเนี่ยค่ะจำนวนห้าสิบคนนะคะว่าเขามีความรู้สึกว่าอันไหนสวยและสมบูรณ์ที่สุดนะคะระหว่างสองภาพนี้ระหว่างสองทับหลังนี้เขาจะเลือกอันไหนมากกว่ากันเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะว่าทั้งห้าสิบคนเนี่ยให้อันไหนเป็นอันที่สวยและอันที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผลจากแบบสัมภาษณ์นะคะ แบบสอบถามทั้งหมดจาก ห้าสิบ คนนะคะ เขาก็ได้เลือกให้ทับหลังศิวะนาฏราชนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะว่า เอ่อ ทับหลังศิวะนาฏราชเนี่ยเป็นภาพที่สมบูรณ์ไม่มีการแตกหัก แล้วก็ เอ่อ บอกว่าเนี่ย เป็นภาพที่สวยงามมาก แล้วก็บางคนก็เสนอแนะว่า ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ยเป็นภาพที่ดูแล้วไม่เบื่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ ผู้ ทำแบบสอบถามทั้ง ห้าสิบ คนนะคะ ได้เสนอแนะมาค่ะ
ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะได้ความรู้เพิ่มเติมจาก คลิปวิดีโอของเจนนะคะ ว่าทับหลังคืออะไรแล้วทับหลังที่สวยแล้วก็สมบูรณ์ด้วยเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ ไม่ใช่ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะทุกคนก็คือทั้งสองอันเนี่ยสวยทั้งสองอันเลย แต่สวยด้วยสมบูรณ์ด้วยอยู่ที่ปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้ทุกคน กระจ่างขึ้นแล้วก็ ทำความเข้าใจใหม่ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอของเจนนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ